สวัสดีครับพี่น้องยามเช้าๆนะครับเนาะนะครับ วันนี้มาถ่ายไผ่ซ่างหม่นให้พี่น้องเบิ่งนะครับนะครับ ลำต้นเริ่มพัฒนาขึ้นแล้วนะครับนะ ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆครับพี่น้องนะครับ จากที่ต้นนี้นะครับอ่า ค่อนข้างจะเล็กนะครับ อ่าพอนอขึ้นมาใหม่เบิ่งพี่น้องโอ้โห ใหญ่มากทีเดียวนะครับนะครับ ลำต้นก็คอยพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะครับ ซ่างหม่นนะครับช่วงนี้ฝนฝนลงพี่น้องนะครับนะครับโอ้โห สวยงามทีเดียวนะครับ สูงปิดนะครับพี่น้องนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับ ฝนลงมามือสองมือนี่แซงนอขึ้นนะครับ ลำเริ่ม นอเริ่มอวบใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับนะ เดี๋ยวเอาปุ๋ยมาใส่อีกนะครับ โอเค ท้ายคือการคืบหน้าของ ไผ่ซ่างหม่น ให้พี่น้องเบิ่ง สำนีก่อนเนาะครับเนาะ อยู่ดีมีแห้งเบิ่งแง่งเจ้าของครับพี่น้องสวัสดีครับ